สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันศุกร์ที่ 16 เมษายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ คุณผู้ชมคะทุกวันที่ 16 เมษายนของทุกปีค่ะ ชาวบ้านบ้านอาฮีอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย จะรวมตัวกันทำต้นดอกไม้ เพื่อบูชาต่อพระรัตนตรัยในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โดยในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับประเพณีแห่ต้นดอกไม้ซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ คือผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย คุณนงลักษณ์พร้อมจบก ซึ่งขณะนี้ท่านผู้อำนวยการอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนงรักพร้อมจบกค่ะ ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการคะอยากให้ท่านผู้อำนวยการเล่าถึงประวัติประเพณีแห่ต้นดอกไม้ให้กับคุณผู้ชมได้ฟังสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สำหรับประเพณีแห่ต้นดอกไม้ ของอำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยนะคะ จะ มีจัดที่ บ้านอาฮีค่ะ อำเภอท่าลี่ จะจัด ประชาชนนะคะ เขาจะจัด เป็นประเพณีสืบเนื่องกันมา ค่ะ ตั้งนานตั้งแต่ บรรพบุรุษมานะคะ คือพอหลังสงกรานต์ ทุกวันที่ 16 เมษายนนะคะ ประชาชนก็ จะนำต้นดอกไม้ แห่มาแห่เพื่อ บูชาพระรัตนตรัยนะคะ โดยต้นดอกไม้จะเริ่มทำ ในเย็นวันที่ 15 เมษายนนะคะ ประชาชนก็จะนำดอกไม้ที่เป็นดอกไม้มงคล ที่มีอยู่ในพื้นที่ในท้องถิ่นเขานะคะนำมาประดับ ต้นดอกไม้ ซึ่งต้นดอกไม้เนี่ยเขาจะไป ตัดเอาต้นไม้ไผ่ ซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็ บรรพบุรุษหมายถึง ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ เขาก็จะนำมา ทำเป็นต้นดอกไม้ ซึ่งมีลักษณะ คล้ายๆกับ หมากรุกของในกระดานในหมากรุกนะคะเป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมลงมานะคะ แล้วก็ <coughs> จะ ต้นดอกไม้จะไม่ใช้ตะปูที่เขาจะใช้ในการสานแล้วก็มัดค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้มาประดับมาช่วยกัน พอตื่นเช้ามา ช่วงตอนเช้าก็จะ รวมกันในแต่ละคุ้มบ้าน จะมีต้นดอกไม้ประมาณ20ต้นแห่ มาจะเริ่มแห่ที่วัดเมืองตูมธรรมารามวัดในหมู่บ้านในตำบลเขานั่นนะคะ ก็จะแห่มา รวมกัน 10 โมงแล้วก็ เขาจะให้ความสำคัญกับประเพณีเขาจะมีการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆผู้นำ
ค่ะ
ในอำเภอท่าลี่แล้วก็เชิญผู้ว่าราชการมาทำพิธีเปิดนะคะในการแห่ต้นดอกไม้เขาก็จะมีนางรำ มีขบวนกองยาวมีการเซิงฟ้อนรำตามประเพณีอีสานแต่งตัว สวยงามนะคะ จะแห่ จาก ลานวัด วัดเมืองตูมธรรมารามนะคะจะเป็นแห่ไปอีกท้ายบ้าน เป็นขบวนยาวประมาณ เกือบ 2 กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะแต่งตัวด้วยเสื้อลายดอกแล้วก็จะมีต้นดอกไม้ซึ่งเขารวมกันทำแล้วก็จะมีการฟ้อนรำแล้วก็สาดน้ำถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จะฟ้อนรำกันมาแบบสนุกสนานแบบถึงจะอากาศจะร้อน เขาก็แห่ตามประเพณีเขามานะคะจน
ค่ะ
จาก เริ่มจากพิธีเปิดประมาณ15 บ่ายโมงครึ่งนะคะ 13.30 นะคะเขาจะมาถึงวัดอีกวัดหนึ่งถึงลานวัดซึ่งชื่อว่าลานวัดสิริมงคลประมาณ 16:30 น.
ค่ะ
ก็จะมีการฟ้อนแห่รอบพระธาตุซึ่งชื่อว่าพระธาตุมะนาวเดี่ยวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ <coughs> ถวายเขาเรียกว่าเหมือนว่าเอาดอกไม้ไปถวายพระนะคะเขาเรียกว่า
อืม
บูชาพระรัตนตรัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการประกวดแข่งขันแล้วก็มอบรางวัลนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เขาจะทำสืบเนื่องทุกปีค่ะ
ค่ะท่านผู้อำนวยการคะและในเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับประเพณีดังกล่าวนี้ล่ะคะมีความเชื่อยังไงบ้าง
ก็เป็นความเชื่อว่า จะเหมือนว่าเชื่อในเรื่อง เหมือนประเพณีสงกรานต์ที่ว่า เหมือนว่าส่งน้ำพระแบบนี้ค่ะแต่ว่าทางหมู่บ้านนี้เขาก็จะทำดอกไม้ไปถวายด้วยแล้วก็ส่งน้ำพระด้วยประมาณนี้ค่ะเหมือนว่า นำดอกไม้มงคลมาประดับบนต้นดอกไม้นะคะ
ค่ะและในปีนี้ค่ะท่านผอ.เชิญค่ะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ มันจะแตกต่างตรงที่ว่าประชาชนในหมู่บ้านน่ะเขามารวมตัวกันเหมือนว่าลูกหลานกลับมาจาก ทำงานต่างถิ่นก็รู้ว่าตอนเย็นนั้นจะได้ประดับต้นดอกไม้ช่วยกันนะคะมันก็มาช่วยกันค่ะ
ค่ะ
จะเป็นความเชื่อค่ะ
และในปีนี้กศน.ของเรามีบทบาทยังไงบ้างกับประเพณีแห่ต้นดอกไม้นี้คะ
ทางกศน.นะคะก็จะ มีส่วนช่วยในการไปช่วยชาวบ้านนะคะโดย ทำดอกไม้นะคะช่วยประดับนะคะ แล้วก็นำนักศึกษาไปช่วย นะคะในประเพณีตัวนี้นะคะแล้วก็ทางท่านนายอำเภอก็จะมีหนังสือเชิญหัวหน้าส่วนไปร่วมงานในพิธีเปิดค่ะทางกศน.ก็จะนำคณะคุณครูไปแล้วก็นำนักศึกษา ไปร่วม ประเพณีแล้วก็ไปทำต้นดอกไม้ไปประดับต้นดอกไม้แล้วก็ไปนำนักศึกษาไปแห่ในขบวนค่ะดีค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยมากเลยนะคะสำหรับการร่วมพูดคุยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ